เรื่องนี้ก็ไม่แพ้ค่ะของดิฉันค่ะ
เรื่องไหนคะ
เพียงชลาลัย
โอ้โห
อ๋อน้องมอสกับน้องแบงค์ค่ะเขาทุ่มสุดตัวค่ะ
ค่ะ
ข้ามขีดนะคะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาบอกว่าปล่อย teaser มาปุ๊บอ่ะหลายๆคนบอกว่าอุ้ยไม่แซ่บหรือเปล่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังสองคนเขาเมาท์มอยกันดีกว่าค่ะ
อืม
คือด้วยความที่เราขายว่า romantic comedy ถ้าเราจะเอาซีนที่แซบออกมาเลยอ่ะ
เราจะเอา
เดี๋ยวคนก็เอ้า
มันก็ไม่ได้
ไม่เห็น romantic comedy เลย เล่นหลอกก่อน เวลาเราดูหนังเราจะอย่า spoil เยอะ เข้ามาเล่นหลอกไปก่อน เดี๋ยวเราบอกเยอะ เดี๋ยวเข้ามาดูเดี๋ยวคาดหวังเยอะเกิน
เออ
เข้ามาเขาเฮ้ยหู
ว้าว
เฮ้ย
ไม่เห็นเหมือนที่คุยเลย
มันจะเป็นอย่างนั้น มันจะเป็นอย่างนั้น ไม่เคยคิดถึงจุดนั้น
บาป
แต่อยากจะบอกแม่ๆนะ เรื่องนี้ on วันเสาร์ ทุกวันเสาร์อย่าไปเที่ยวนะ ไปเที่ยวได้ กลับไวหน่อย นะ เพราะว่ากลับดึกก็ไม่ดีไง อยากจะให้อยู่เป็นเพื่อนพวกเรานะ เพราะว่าเราจะดูแล้วก็เล่นแฮชแท็กกันทุก EP เลย5 ทุ่มนะแม่ๆนะจำไว้นะ5 ทุ่มทุกวันเสาร์นะครับ เจอกันทางช่องวัน 31 พอรู้สึกว่าอยากให้แฟนๆเห็นมุมใหม่ๆของเรา แต่เรายังคงความเป็นเขาเรียกว่าเซ็กซี่เหมือนเดิมนะ แต่แค่อยากขายมุมอื่นเพิ่มเติม
อืม
เพราะเราเชื่อว่าหลายๆ คนก็อาจจะอยากเห็นมุมโรแมนติกของเราหรือเปล่า บวกกับความชอบแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของพวกเราจริงๆ แล้วมันโรแมนติกนะ เนาะไม่ว่าจะเป็นม่องเบี้ยวอะไรเงี้ยเธอชอบให้ดอกไม้ฉันอะไรเงี้ย คนก็จะมองว่าเอ้ยดูโรแมนติกจังทำไมในซีรีส์ไม่โรแมนติกอะไรเงี้ย
เอาจริง ความโรแมนติกมันพูดไม่ได้หรอกอยากให้ทุกคนไปเห็น เพราะว่ามันคือ พลังมันคือสิ่งที่มันอบอวลอยู่ในช่วงเวลานั้น ถ้าเราพูดตอนนี้มันอาจจะหายไปแล้ว เพราะว่า มันไม่เหมือนตอนนั้น ตอนนี้ก็คือตอนนี้ ตอนนั้นคือตอนนั้น เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนไปดูจริง ๆ มองเบี้ยวคือรับไม่ได้
เอาความเป็นมอสแบงค์เข้าไปใส่ในเรื่องนี้ จากที่เห็น teaser ไปเดี๋ยวรู้เลยว่าซีนไหนคือมอสแบงค์บ้าง มอสแบงค์มอสแบงค์ผมอะถือว่าเป็นตัวแทนของคนโสดทุกคนที่ทำยังไงถึงจะมัดใจคนคนหนึ่งอยู่หมัด
ไปดูไปดูไปดู ว้า
จริง เพราะว่าเราแบบน่ารักและเซ็กซี่หรือเปล่า
เขามัดมาให้เลย พอคนมันเยอะทุกคนมีความตั้งใจเนาะความฝันทุกคนมันมาแขวนอยู่ในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นอ่ะเราจะมีข้อผิดพลาดไม่ได้เลย แล้วอย่างเราก็เช่นกัน เพราะฉะนั้นอ่ะทุกวันที่ไปถ่ายทุกคิวที่ไปถ่ายอ่ะมันมีความ talent ทุกคิวแล้วสิ่งที่เราต้องเจอเราไม่รู้เลยว่ามันจะขนาดไหนบางทีมาแค่หนึ่งแต่จริงๆพอไปทำแล้วมันต้อง10เพราะฉะนั้นหรือเราไม่รู้เลย ทุกอย่างมันเกิดขึ้นหน้างานมากๆ มันคือ magic ที่มันเกิดขึ้นของกองนี้อยากให้ทุกคนไปเห็น
part นี้สำหรับผมเหรอ ผมรู้สึกว่าผมข้ามขีดจำกัดของผมไปเยอะมาก เมื่อก่อนเราก็จะห่วงสวยห่วงหล่อว่าแบบ ตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ย แต่พอเรื่องเนี้ยมันมีหลาย ๆ ซีนที่เราจะต้องแบบไม่ห่วงจุดนั้น หรือว่าไม่ห่วงความเป็นแบบเขาเรียกว่าความเป็นนักแสดงที่ ผมรู้สึกว่า ผมอ่ะพอจบมังกรกินใหญ่ไป เราไม่ได้มีโอกาสได้มาเล่นซีรีส์แบบต่อเนื่องขนาดนั้น เราก็จะหายไป 2 ปีเนาะในระหว่าง 2 ปีเนี้ยเราก็เหมือนเป็นการทบทวนตัวเองได้เจอแฟนๆอะไรเงี้ยซึ่งเรื่องเนี้ยมันก็เป็นเหมือนการ up skill มากขึ้นไปใช่ไหมครับ หลาย ๆ อย่างเนี่ยผมก็ลงทุนลงแรงทุกอย่างเพื่อที่ให้ซีนนั้นนะมันออกมาดีที่สุดหรือ perfect ที่สุด ให้การถ่ายทำมันไปด้วยง่ายที่สุด บางอย่างเราอาจจะต้อง สละบางอย่างหรือว่ายอมทำบางอย่างเพื่อให้เกิดขึ้น อย่างเช่นการลงไปอยู่ใต้น้ำหรือว่าการเขาเรียกว่าอาจจะเขาเรียกว่า มีหลาย ๆ อย่างที่มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้ แต่พี่ ๆ ทุกคนก็ save เราตลอดแต่เราก็รู้สึกว่าไม่ได้ เรื่องนี้มันแม่รอเรามาตั้ง2 ปี ทำไม่ถึงไม่ได้ ต้องทำให้ถึงเท่านั้น ก็เลยเกิดมาเป็นหลาย ๆ ซีนที่อยู่ในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นไปรอดูเลย
โอ้
โอ้
ย
romantic comedy จริงๆเหรอคิดว่าเป็นแบบว่าความเซ็กซี่
ใช่ค่ะ เขาบอกว่า love scene ดุเดือดยิ่งกว่ามังกรกินใหญ่นะจ๊ะแต่ teaser เขาปล่อยมาแค่เป็นน้ำจิ้มค่ะ
จริงเหรอ แต่ชื่อเขาดูเพียงชลาลัยดูเป็นแบบว่าเรื่องราวในฝันอะไรแบบนี้นะ
เราก็ฝันเล็กๆหวานๆไปไง่แต่ว่าจะเป็นยังไงนะคะ
นี นะฮะ
ต้องรอชมทางช่องวัน 31 ตอน 5 ทุ่ม